อ้าว การแตกตัวของน้ำบริสุทธิ์ นะครับ น้ำบริสุทธิ์สามารถแตกตัวได้เล็กน้อยนะครับ มาดู นะครับ ซึ่งน้อยมาก มาดูนะครับ เอช ทู โอ นะครับ บวกกับ เอช ทู โอ มันแตกตัวได้เป็น เอช สาม โอ บวก บวกกับ โอ เอช ลบ นะครับ หาค่า K ของมันได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ เอช สาม โอ บวกคูณกับ โอ เอช ลบนั่นเอง ซึ่งเป็น L เราไม่คิดในค่าคงที่สมดุล เพราะฉะนั้นค่าคงที่สมดุลของน้ำเราเลยตั้งชื่อว่า เค ดับเบิลยู อ่า พอได้อย่างนี้แล้ว นักวิทยาศาสตร์ได้ทดลองแล้วว่า ค่า เค ดับเบิลยู หรือการแตกตัวของน้ำเนี่ย ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งคูณสิบกำลังลบ สิบสี่ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาหนึ่งคูณสิบกำลังลบสิบสี่เนี่ยไปแทนค่าใน เค ดับเบิลยู ของสมการนี้ นะครับ จะได้ว่า สิบกำลังลบสิบสี่ เท่ากับเท่าไหร่ครับ เอช สาม โอ บวกคูณกับ โอ เอช ลบ นั่นแปลว่า เอช สาม โอ บวกกับ โอ เอช ลบมีความเข้มข้นมีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นแปลว่า ต้องเท่ากับอะไรครับ เอช สาม โอ บวกต้องมีค่าเท่ากับ สิบกำลังลบ โทษที สิบกำลังลบเจ็ด และก็ โอ เอช ลบก็มีค่าเท่าไหร่ สิบกำลังลบเจ็ด ด้วย เพราะฉะนั้นน้ำ น้ำเปล่าเนี่ยครับ จะมีค่า เอช สาม โอ บวกเท่ากับ สิบกำลังลบเจ็ด แล้วก็อะไรครับ น้ำบริสุทธิ์นะ มีค่าเท่ากับ โอ เอช ลบความเข้มข้นเท่ากับ สิบกำลังลบเจ็ด ด้วย เช่นกัน เพราะฉะนั้น ถ้าเมื่อไหร่เรา มีการนะครับเติมกรดหรือเบสลงไปในน้ำ ค่า ของกรดหรือเบสก็จะเพิ่มขึ้น อีกค่าหนึ่งก็จะลดลงเสมอนะครับ ถ้าเราเติม เอช สาม โอ บวก ซึ่งมีมีความเป็นกรดลงไปใช่ไหมนะครับ เอช สาม โอ บวกลงไปในน้ำปุ๊บ เอช สาม โอ บวกมันจะมากนะครับ มากกว่าอะไรครับ ความเข้มข้นของ โอ เอช ลบทันทีอ่าตัวอย่างเช่น สมมุตินะครับ เติมนะครับ เอช สาม โอ บวก อ่าตัวอย่างเช่นอะไรดี ในน้ำนะครับ มี ความเข้มข้นของ เอช สาม โอ บวก ไม่ใช่ สิบลบเจ็ด แล้ว เราเติมเข้าไปอีกเป็นเท่าไหร่ เอ่อ สิบลบสอง อ่า โมลต่อลิตร ถามหา โอ เอช ลบ เนื่องจากอันนี้คือน้ำนะครับ เป็นน้ำใช่ไหมค่า เค ดับเบิลยู เนี่ย มันก็จะมีค่าคงที่เสมอนั้นจะคิดได้จาก เค ดับเบิลยู เท่ากับเท่าไหร่ครับ ถ้าไม่ระบุเนี่ยถือว่า ทำที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส เราใช้ เค ดับเบิลยู เท่ากับ น้ำ คูณอะไรครับ ไฮโดรเนียมคูณกับไฮดรอกไซด์ เพราะฉะนั้นเนื่องจาก เค ดับเบิลยู ที่ ยี่สิบห้า องศาเป็นค่าคงที่คือ สิบกำลังลบอะไร ลบสิบสี่ อันนี้ใช้ค่านี้เลยนะครับ แล้วก็ โอ เอช ลบ เราต้องการหาใช่ไหมเรารู้ เอช สาม โอ บวกแล้ว เราก็มาเติม สิบกำลังลบอะไร ลบสอง นะครับ เพราะฉะนั้นแทนค่าหาค่าเลยครับ โอ เอช ลบ หาความเข้มข้นของ โอ เอช ลบ ย้ายค่า เพราะฉะนั้น โอ เอช ลบ มีความเข้มข้นเท่ากับเท่าไหร่ สิบกำลังลบสิบสี่ หารด้วยสิบกำลังลบสอง บวกสองเหลือลบสิบสอง เพราะฉะนั้น สิบกำลังลบสิบสอง นั่นเอง โอ เอช ลบ อ่า เพราะฉะนั้นหลักการดูก็คือว่าถ้าตัวหนึ่งมันมาก นะครับ ไฮโดรเนียมมาก โอ เอช ลบก็จะน้อยนะครับ สิบลบสิบสอง อ่า นี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้น ประเด็นคือเราจะใช้ค่า เค ดับเบิลยู นะครับ ในการหา นะครับ H บวกหรือ โอ เอช ลบนะครับ มาดูตัวอย่างกัน เขาบอกว่าถ้านำนะครับกรดไนตริกเนี่ย หกจุดสาม กรัม มาละลายในน้ำและทำให้เป็น สิบ ลิตรนะครับ จงหาความเข้มข้นของ เอช สาม โอ บวก และ โอ เอช ลบ อ่า หาสองตัวเลย แต่ดูนะ สิ่งที่ให้มาเป็นกรดนะครับ คือ เอช เอ็น โอ สาม ใช่ไหมครับ เป็นกรดแก่แตกตัวได้ H บวก บวกอะไรครับ เอ็น โอ สาม ลบ เขียนอีกรูปหนึ่งเพื่อให้เห็นนะครับ เป็นไฮโดรเนียม ก็กลายเป็นอะไรครับ เอช สาม โอ บวก บวกอะไรครับ เอ็น โอ สาม ลบ สิ่งที่คุณต้องหาก็คือจากโจทย์เนี่ยต้องหาความเข้มข้นของมันก่อน หกจุดสาม หนึ่ง สิบสี่ บวกด้วย สี่สิบแปด สี่ ห้า สี่ ห้าสิบแปด เก้าสิบ หกสิบสาม เพราะฉะนั้น ได้ หกสิบสาม หาร หกสิบสาม ได้เท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดหนึ่ง โมล อ่า ได้ ศูนย์จุดหนึ่ง โมล นะครับ สิบ ลิตร อ่า ศูนย์จุดหนึ่ง ก็หารอะไรเลยนะครับ หาร สิบ ศูนย์จุดหนึ่ง หารด้วย สิบ เป็นความเข้มข้น ความเข้มข้นเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อ่า ก็คือเท่ากับอะไรครับ สิบกำลังลบสอง โมลต่อลิตร เพราะฉะนั้นนี่คือ สิบกำลังลบสอง นะครับ เพราะฉะนั้น จากความรู้ของอะไรครับ กรดแก่หรือเบสแก่แตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้า ให้มาเริ่มต้นเท่านี้นะครับ มันแตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยนแปลงไปก็ต้องเป็นนะครับ ลบด้วย สิบลบสอง แตกตัวหมดอันนี้ก็เกิดขึ้น สิบลบสอง อันนี้ก็เกิดขึ้น สิบลบสอง เพราะฉะนั้นสิ้นสุดแล้ว อันนี้จะลบกันหมดไป สารตั้งต้นจะหมดไป ได้เป็น เอช สาม โอ บวก สิบกำลังลบสอง กับ เอ็น โอ สาม ลบ สิบกำลังลบสอง เพราะฉะนั้นคำตอบที่หนึ่งจะได้ความเข้มข้นของ เอช สาม โอ บวก เท่ากับอะไรครับ สิบลบสอง ทีนี้โจทย์เป็นกรดแต่จะหาเบสนะครับ จะหาเบสคือหา โอ เอช ลบเนี่ย เนื่องจากอะไรครับ ในน้ำมันก็ต้องประกอบด้วย เอช สาม โอ บวก กับ โอ เอช ลบ ถ้ามี เอช สาม โอ บวก นะครับ เท่าไหร่ โอ เอช ลบ ก็จะมีอีกค่าหนึ่งที่คูณกันแล้วได้เท่ากับค่าคงที่สมดุลของน้ำ นั่นก็คือใช้สูตรอะไรมาช่วย เค ดับเบิลยู มาช่วย เค ดับเบิลยู เท่ากับอะไรครับ เอช สาม โอ บวก คูณกับอะไรครับ โอ เอช ลบ อ่า เพราะฉะนั้น เค ดับเบิลยู ไม่ต้องบอกเลย เป็นค่าคงที่ สิบกับลบอะไร ลบสิบสี่ เท่ากับ เอช สาม โอ บวก เราคำนวณได้ นี่นะครับ โมลต่อลิตรใช่ป่ะ เป็น สิบกำลังลบอะไร ลบสอง เพราะฉะนั้น โอ เอช ลบ มีค่าเท่าไหร่ ก็ โอ เอช ลบ ย้ายไปอะไรครับ ย้ายไปหาร เพราะฉะนั้น โอ เอช ลบ ก็จะมีค่า สิบกำลังลบสิบสี่ หารด้วย สิบกำลังลบสอง เท่ากับ สิบกำลังลบสิบสอง โมลต่อลิตร เป็นคำตอบ เพราะฉะนั้นตอบนะครับ ถ้าให้กรด เราก็หากรดได้จากนะครับ สองวิธีคือถ้าเป็นกรดแก่หาได้จากวิธีนี้นะครับ ความเข้าใจ ถ้าเป็นกรดอ่อนก็ใช้สูตร พอได้แล้วปุ๊บใช้ เค ดับเบิลยู ช่วยในการหาค่าอีกตัวหนึ่งนะครับ นั่นคือ โอ เอช ลบ ก็ได้เป็นคำตอบนะครับนี่